ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิรักขิตสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพ ในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิต ร่วมกับปวงชนชาวไทย สำแดงน้ำจิต มุทิตาปราโมทย์ และถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ราชอาณาจักรไทย มีพระมหากษัตริย์เสด็จสถิต ในพระราชสถานะพระประมุข เป็นศรีสง่าแห่งอาณาประชาชน มาโดยตลอด จำเนียนการและประวัติ หากพิจารณา ถึงพระราชกรณียกิจ และพระราชจริยวัตร แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐ อาจเป็นเครื่องตักเตือนพระราชหฤทัย สมเด็จพระมหากษัตริย์ ในรัชกาลลำดับต่อต่อมา รวมถึงบรรดาประชาชน ผู้อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร ให้น้อมนำมาเป็นแบบอย่าง ทางพระราชปฏิบัติและทางปฏิบัติ อันจะยังให้ประชาคมโลก ต่างชื่นชมแท้ซองสดุดี ว่าชาติไทยเรานี้ ถึงพร้อมด้วยเอกลักษณ์ของชาติอันดีงาม คือมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักใจ และมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมะ เสด็จอยู่เป็นหลักชัย ครั้นเมื่อพระมหากษัตริย์ของชาวไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญทางพระราชไมตรีณแว่นแคว้นดินแดนใด ย่อมจักมีแต่ผู้ยกย่องกล่าวขวัญว่า ทรงเป็นมหามิตร เป็นการส่งเสริมให้คนไทยทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ณแห่งหนใด ต่างก็พลอยได้รับชื่อเสียง เกียรติยศ ตามไปด้วย อย่างสมภาคภูมิ ทั้งนี้ก็ด้วยเดชะพระบารมี สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้ง พระบรมราชปณิธาน สืบสาน รักษา และต่อยอด แนวพระราชดำริ พระราชจริยวัตร ตลอดจนพระราชกรณียกิจ ของสมเด็จ พระบรมราชบุพการี เพื่อให้บ้านเมืองไทย ประสบความสุขสวัสดิ์ อำนวยผลให้ทรงสำเร็จ ประโยชน์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ของอาณาราษฎร ใต้ร่มพระบารมี จึงทรงเจริญทางพระราชไมตรี กับนานาประเทศทั่วไป ด้วยพระราชอัธยาศัยอันงดงาม นับเป็นหน้าที่ ตามพระราชสถานะธรรมิกราชา สมด้วยโพธิสัตวภาษิตที่มีมา ในเตมิยโพธิสัตวชาดกความว่า ยังยังชนะปะทังยาติ นิกเมราชธานิโย สัพบัตถปูชิโตโหติ โยมิตตานังนรุปติ แปลความว่า ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตร ไปสู่แว่นแคว้นตำบลหรือเมืองหลวงใดๆก็ตาม ย่อมมีผู้บูชา ในที่ทั้งปวง ด้วยประการฉนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และเดชะแห่งสัจวาจา ตลอดจนพระราชกุศลธรรมจริยา ที่ทรงสั่งสมมาด้วยดี โปรดอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทย ตลอดกาลนาน เทอญ ขอถวายพระพร